มันอยู่ใส่ดอกอยู่ในเขียงมันนี่แหละ
อุ้ย อุ้ยเข้าตายังเลย
เดินเข้าไป
อืม จมเข้าตาค่อย
โอ้ยเห็นไหม
นี่บ่อนี่บ่ โอ้พี่น้องยังไง
โอ้ย คิวเข้าแล้วมีแล้วคิวเข้าแล้วแบบนี้ขออนุญาตอย่างเป็นทางการ เออ
อืม นี่
มา
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
จกจกจกเทียด
นี่นี่ เป็นแต่หัวนี่
มามาจกมา
เรียบร้อยแล้วมั้งนี่เออ
มามาเรียบร้อยขึ้นไปถือมีดตากแดดเที่ยวแล้ว
เออ
โอ้ยัง
อ่อนอ่อน นี่นี่แม่นบ่นี่เจ้าว่านี่
อ๋อ
เห็นแต่หัวนี่ แม่นบ่นี่
แม่นปะ
อุ้ย
แต่ว่าแม่นกับสิแม่นเรา
ปลาหยังเลยพี่อ้าย อู้ บูบูปลาบูครับปลาบู โอ้ เจ้าน้องบ่นี่ บักลำโลตัวนี้
โอ้เจ้าน้องขึ้นไปแล้วเจ้าน้องอ่ะ
ล้ำลง
เออ
ตัวใหญ่มาก
ท่านได้ยินมาป่าผ่อนของพี่ขอให้บอกนะครับ
ไปบ่
เอากลับบ่ไหวท่านว่า
เอากลับมาไว้
มาโอ้อย่าเท
เทโอ้
เออ
ย
ไอ้จะไปเอง
เออ
อันนี้ไปยังอ่ะโอเค
เอาเอาเทใส่กันเถอะ
มาเจ้าไปกับผม
ไปไป
อ่ะ
ทีมงานไปขี่เก่า
สีเกาสิ
พูดเลย
ไป
จับกับว่าหมด
ครับ ไม่อยากให้เจ้าของเขาเห็นเลยครับ
อันนี้อีกรังหนึ่ง
อืม
อันอีกรังหนึ่ง
บอกคว้านี่หมดไปหมดไปบุญยังขึ้นหัวยัง
ปลานิลปลานิลตัวใหญ่ตัวอยู่
เดี๋ยวอยู่ตัวสองตัวอยู่ปลาคออยู่นะมันเอาหาปะพวก ยังมาเบิ่งไหมวะ
ขึ้นหัว
ขึ้นหัวก่อน ขึ้นหัวยิ้มก่อน
ยังมานำอีกดิ
ครับผม
ยังเก็บมือมือกับบ่เบิดตัวนี้
โอ้ไม่ค่อยขึ้นทางไหนแบบว่ายันเจ้าของบ่เขาเห็น
ทีมงานไปขี่เกาเบาเน่าอีกแล้วครับ
ขึ้นนี่ได้ป่าวะ
ไหนก็ไหน อุ้ยลากสองคนพี่น้อง
ขึ้นอยู่ข้างหลังกับตุ้มป่าเนี่ยครับ
เฮ้ย
เอ
อุ้ย้
ยโอ้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วครับผม
นี่
ยังยังไม่เข้าอ่ะ
อยู่ใต้วิ่งอยู่ใต้วิ่ง
โอ้โอ้โดดได้
เดี๋ยวเด้อโอ้ยเข้าตา
ได้วะล่ะได้วะล่ะ
ได้ได้ได้
ไปแล้วครับอ้าว
ตัวลงบวกเดียวกันอ่ะ
อุ้ย โอ้ยปลานิลไหม
จำขาเยอะ
มัน มันแมนบ่ปลาขี้เก่านี่ อู้พี่น้องแล้วตัวนี้ไหมคือหลังงามใช่ไหม
เจ้าของบัวแล้วก็วางให้
ฮะ
บัวแล้ววางให้
โอ้ยกระจกฉีกขาดเอาแล้ว
ก็พอปะ
พออยู่น้ำมันนี่ละ
อุ้ยนั่นนี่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 ปะก้อนอะไรขนาดนี้นะนะหัวมันน่ะอันนั้นนั่นนั่นนั่น
โอ้ยบวก บวกนี่บวกปลานิลพี่น้องเลย
โอ้โอ้
ไปแล้ว
มันหลายเนี่ยมันจอบโดนละ
บวกปลานิลอยู่พี่น้องส่วนเลย ว้า
ไอ้มุดจะนี่
อืม
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว
วุ่นวายครับน้อง
ยังยังไปขนาดที่เป็นบวก
อ๋อนี่น้องเองตัวใหญ่
มันเหี่ยวอ่ะ
เหี่ยวอ่ะ
ปอบ
โอ้ตัวใหญ่บ่เงี้ยออก
เอาเอา
ได้ยังบอกว่าตัวนั้น
โอ้พี่โดน
ได้ไปบอกว่าตัวนั้น ได้ไปบอกว่า เจ็ด
บัว จักไปทางไหนดอกมันชุลมุนกันอยู่นี่แหละแถวนี้แหละ
โอ้ลากไปไว้แล้ว
สองดังสามดัง
โอ้นั่นนั่นนั่น ด้านหลังไว้ไว้ปะคอหน่อยเข้าไปใส่ตัวนี้
ยังเลยเพิ่งจะเข้าไปเพิ่งไปที่ละขันพูดอะพูดอะปคอตรงนี้พูดอะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เห็นไหมล่ะ นี่มันเลยไปแล้วพุ่นน่ะ อันนี้เลยน่ะ ก็หลังมันจะไหนมันไหนมันได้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 ไหน
อันนี้แม่นปลาบ่ดิ
แม่นมาทิศมึงดู
ฮะเฮ้ยแม่น
ขี้เก่าบ่แม่น
เห็นไหม อุปกรณ์โดดนี้
มาหน่องมาเอา
ได้กลับมาเอาไหมติ
เอานั่นนั่นนั่น
ฮะเอา
ลากมา
คุณเนี่ยไปบวกคุณน่ะตรงลุงสองตัวแล้วประกอบ
มาที่เดิมไหม ปากกาเงาฉิมปุ๊บเอาเลย
ไม่เสียดายเลยเนาะตีเนี่ย
โอ้ หนักสองแล้วบ่ โอ้หนักอยู่ดิ
งัดกันแล้ว
บ่ทันเบิดแต่นี่จะได้มาเก็บอีกบ่
ไอ้ไอ้คุณไอ้ไปเลย
เอาเก็บอีกรอบเลยเดี๋ยวมันก็ขึ้น
ถึงก่อนถึงก่อน
อ่า นี่จะเอาไปเบิด
บ่เหลืออยู่เที่ยหรอก
เออเออ
ไม่เลี้ยวหรอก เก็บก็เก็บพูดแรกกันเนี่ยไปตัว
มันบอกปลายังเปล่า
บ่กลัว
ไอเดินไปเดี๋ยวไอ้คุ้มน่ะบวกหน่อยไอ้ไปตั้งนานน่ะตัวคอสองตัวไปน่ะ
เดี๋ยวนะ
บวกหน่อยสองตัว
นี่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 ไอ้น้อง มาแล้วมาแล้ว
มันยาวไปละบ่
อืออือ
อืมอืมอืม
จับ
แต่ว่าปลาตัว
อือ
โอ้ย
โอ้คนหน่อยเกียกตม
โอ้ย
โอ้ ไปเลย
ได้วะ
บ่ได้จ้อย
บ่ได้ทำอะไรทำ
ปลายัง
ปะกอ
เดี๋ยวเอาไปซอย
ข้างหน้าไอ้ไปละ
โอ้ตัวเป็นไงเนี่ย
ล่างปลาพี่น้องล่างปลา อือ
ออกมาแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือปลาขี้เก่ากันหมดนี่ โอ้
พ่ออยู่ใส่เบิด
ทำไมจะมาเดินห้างนะ
โหเกินไป
โอ้พี่แนทบอกว่าเดี๋ยวพาหมาไปอาบน้ำก่อน
ฮะ ฮะ
บ่ต้องมาบ่ต้องมาขอเร็วเร็วบ่ต้องมา
ไม่ต้องมาพี่หนุ่มบอกไม่ต้องมา
ขอเร็วเร็ว
โอ้ปลาช่อนเหลืออยู่พี่เดี๋ยว
มาโลด
เอาไป
มาเลยมาเลย
กูขาดคนคั่วปลา
ขาดคนกลัวปลาอะไรก็ไม่รู้
มาเลยมาเลย
ขาดคนขอดเก็ดปลา
เดี๋ยวนะ
ปลาช่อน
กำลัง
ตามหาแม่ครัวคนแรกอยู่
มาเอามาเอา
รับสมัครจำนวนมาก
กำลังล่างปลาแยกปลาอยู่
มาแรก
ที่เดืออยู่นี่ที่เดือ
ครับพี่น้อง โอ้นี่ทางปลาคอด้วยพี่น้องนี่
นี่นี่
โอ้เบิ่ง
อยู่ไหนอยู่นี่นี่
เบิ่ง ปลาคอมีแต่ตัวใหญ่
ตัวนี้อยู่นี่แหละ
ไอ้เอาว่างเสลียง
ที่เดือมันก็เบี้ยวออก
มีปลาบูมีปลาบูด้วย
แยกไส้อยู่บ่นี่ มาเทเลย
คนคนแยกแล้วรอบนั้น
อืม
นี่แล้ว
ตัวคออยู่ข้างล่างผมเลย ตึก
อืม
เจ้าน้องผม
อันนี้ไปใส่
ปลาช่อนเบิดเลย
ในทางนี้แม่นยังนี่
นี่จะประกอบไหม
ฮะ
ตายแล้ว
บอสในทางนี้แม่นยังนี่
ไปเลี่ยแล้วไป
บอสซุ่มซุ่มนี่คือซุ่มเรือเรือจากทางน้ำแข็งมันเถอะ ปลาขอ
ที่ไปเลี้ยที่ไปเลี้ยตากแดดเรียดแดดเดียว มา
ปลาเค็มแต่เดียว
เดี๋ยว มาต่อยกันยกแม่นี่เงาไปใจบักฮานี่
ไปลงแม่น้ำแล้ว
โอ้มันต้องเอาใส่รถอยู่ไปพุ่นไปหมองเฮ็ดอยู่หมองห่มพุ่น
ครับ หึ
เฮ็ดพุ่น
โอ้มันน่าจะเลี้ยวง่ายคั่วปลาปะเนี่ย
ตายแล้ว
ห่วยหลายคนแล้ว
ว่าคันหลายคนก็แม่นอยู่แล้ว
เนี่ยเพราะว่าเอา
เธอขึ้นเทละซีเทละหาแล้ว
เอาขึ้นเลยก็ได้
อันนี้บ่สิเอาไปคั่ว
นี่แหละตากแดด
เออได้แล้วนะ จับไปเถอะ
มา
ปาด
แล้วเก็บมันแค่ไหม
อ่ะไม่ใช่ลงไปอีกรอบนึงอะ
อันนี้สิเอาไปคั่วครับพี่น้องใส่รถเข็นไปแล้ว <laughs> เทลงแม่น้ำเลย เอาเอาไปเท อือ
เอาไปแพก็กินนั่นแหละแพก็ขายตอน
โอ้ ลำบากคนคั่วได้บ่เนี่ย
ปักมือ
อืม สิเตรียมถังตัวนี้
เอาอีกอ่ะมีอีก
ไม่เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปของเอกก็ได้
มันปล่อยได้ไหมล่ะ
ล้างแล้วเอาลงถังเกี่ยวไปคั่วครับพี่น้อง ปาดฮอดมื้อแลงก็บ่แล้วติ
แล้ว มันจะเป็นสเต็ปเดิมแล้วนี่ มันจะเป็นสเต็ปเก่าแล้ว
โอ้ก็ โอ้ก็โพดโพเด้อไป ไปขี้เก่าพะนะ
วันนี้ว่าเยอะเลย
นี่ครับพี่น้องหลังจากไปจับมาแล้วนะครับเอามาคั่ว มาคั่วปลาซอยกันบัดนี้ มันแม่นปลาขี้เก่าอยู่บ่นี่ หึ ปลาขี้เก่าคือหลายแท้ <laughs> เลี้ยงแถวเลยบัดนี้คุณ แผนกขูดเกล็ดกับแผนกคั่วปลา <laughs> ขาดพนักงานอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมา <laughs> กำลังคั่วปลาครับพี่น้อง คั่วแต่หมกโดนแล้ว บ่ทันบกจาก ตะกร้าอยู่ <laughs> โอ้ยอย่าแนมเบิ่งเด้อมันสิใจออก แนมปลาอย่างเดียว โอ้คนนี้เฮ็ดคือมืออาชีพ
มาเห็นมาตัวแรกนะครับเนาะ แล้วเขาเลยตัวแรก
โอ้บ่ใส่เสื้อนี่ข้อยต้องเซ็นเซอร์บ่นี่
คือคือกักกักเนี่ยปิดหัวนมเนี่ย เราเห็นเขาเจ้า หัวนมข่อยเนี่ยไหมเสือมันเนี่ยมาปิดหัวนมข่อยนะ
ตัดหัวตัดหัวตัดหัวแพเลยนะครับพี่น้องอันนี้ชื่อซุ่มที่แพแล้วนะครับอยู่ในนี้ นี่นะครับ
หาเกียร์มาห้อยหาเกียร์มาใส่เดี๋ยวล่างตาก
ในกะมัง
เอาเกียร์เทใส่เลยมักไปเลย
เฮ้ยมันก็เข้มตัวเนาะ
มันตัวมันกระเดียดเดียวเนาะ
เว้ย บ่ต้องบ่ต้องไปหมักมันมันเค็ม เจ้าบ่
ต้องเอาใส่แล้วก็เสียถังน้ำแข็งเลยเดี๋ยว
ทีมงานพ่อครัว
นี่เอาไปเอาถัง
ทีมงานพ่อครัวแม่ครัวครับซุมเฮ็ดแนวกินก็มี บรรยากาศดีครับพี่น้อง
น้ำ
ติดข้างแม่น้ำเลย
สูงเลย
พากันกินข้าวเช้าไปแล้วนี่ ฮะ พากันกินข้าวเช้าไปกินข้าวกินน้ำไปนี่ โอ้พักก่อน
ได้ยินว่าได้ยินว่าขอจังได๋ล่ะ
มัน มันสิเป็นลมเป็นแล้งบ่ได้
ครับได้ยินว่าหาปลาจิบปลาขอนปลาปี้นี่ไปครับเอานะ ไอ้ปลาทำที่มันเลง
เอาปลาพี่น้อง ทีมงานพ่อครัว เบิ่งทางนี้ อี ต้มปลาอีกหม้อหนึ่งพดบวกๆอยู่
มดแดงใส่มดแดงใส่
หลากหลายเมนูเลยมื้อนี้
มดแดงใส่
มีฮอดมดแดง
จบแล้ว
แล้วปลาช่อนย่างให้แม่สักตัวได้ไหม
ครับผม
อันนี้ อันนี้ปลานิลครับเนื้อปลานิลครับพี่น้อง
ปูไปเข้าป่ามันบอก
ทั่วไป
พ่อครัวยาวเพิ่นสิ ก้อยปลานิลสู่กิน
อันนั้นเฮ็ดจังได๋ลาบ
หึ
ปลาอีหยัง
ไส
นั่นเด้ นอนกิรี
นั่นน่ะ
แข็งๆ
คั่วแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาเช็คยอดกันครับผม
โทษ
หนึ่งลังสองลัง
เต็มทุกถัง
สามลังสี่ลัง เต็มทุกลังอันนี้คือปลาที่คั่วแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนะเปิดเปิดเพิ่นฟังไงคุณ คั่วแล้วนะครับคั่วแล้วเรียบร้อยทุกถังนะครับ ปลาขี้เก่าแท้ป่ะนี่ ฮะ
ของแท้แล้วครับ
อันนี้ก็คั่วแล้วแพ็คแล้วเรียบร้อยแช่น้ำแข็งอย่างดี
หลังจากนายพรานเอาไปกินหมดแล้ว
อือสี่ลังพี่น้องเอ้ย เต็มเบิดเลย จังได้สิกินเหลือนี่ <laughs> หลายวันนี้
แจกพี่น้องในหมู่บ้านแล้วครับ
โอ้ อุ่นทีมงานเหน็ดเหนื่อยจากการคั่วปลาครับ
เออ
กำลังเติมพลังกันอยู่โอ้ห้อยสัก
กะอีหยังนอนทับมันซื้อดิ
เดี๋ยวไปจับปลาขี้เก่าต่อบ่นี่ ฮะ ยังจับบ่ทันหมดเด้
ไปครับ ไปคือเก่าครับอิ่มก่อนนี่
โอ้
เพิ่มพลังก่อนก่อนมั้ง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาขี้เก่าอีกรอบสองพี่น้อง อันนี้ปลาบ่อเพิ่นไอ้ เพิ่นเพิ่นจับไปแล้วแม่นบ่
ไปแล้ว
อันนี้
ละล่างบ่อคือ
เออเพิ่นล้างบ่อเพิ่นเพิ่นให้มาจับเอานะครับปลาขี้เก่า
หัวพร้อมเจ้า
ปลาดกับโพดโพเด้อ
ปลาไปแล้ว
ปลาไม่ได้เลี้ยงมันมาปลาปล่อยธรรมชาติ
พูดเลย ที่แรกที่แรกว่าสิมาถ่ายคลิปซื่อๆพี่น้อง
ไปบ้านที่กินเขาความ
อืม เรียบร้อยเลยเต็มอัลบั้มเลยเฮา <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งจับปลาขี้เก่ากันต่อครับ
ปลาย่างปลาย่าง
อยู่ในขี้ตมหัวปลาควายกำลังโผล่อยู่ อันนี้บ่อ บ่ออิหยังก็บ่อบ้านยายใช่ไหม บ่อบ้านยายฟิชชิ่งนะครับ
ตกปลาเก่า
บ่อตกปลาเก่าบ้านยายฟิชชิ่งนะครับ
ล้างบ่อแล้วแล้วแล้ว
เช็คอินเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลี้ยงกุ้ง